แม่คะ หนูทำไม่ได้ช่วยหนูหน่อย
ผักบุ้งพยายามทำเองลูกพยายามทำเองค่ะไม่ประชุมอยู่ค่ะคุยงานอยู่ลูก
โอ้ยพาไปหาหมอเลยแม่
ดีที่สุดแล้วพาราไปกินแล้วซะไป ฮัลโหลค่ะเรียกค่าไทย
ผักบุ้งแฟมิลี่ ออนไลน์นี่มันยากค่ะให้พิมพ์อะไรเหรอคะ ชื่อตัวเอง แม่คะ หนูทำไม่ได้ช่วยหนูหน่อย แม่คะ แม่คะครูบอกว่าให้ทำคณิตศาสตร์อะค่ะหนูทำไม่เป็นมาสอนหนูหน่อย
ผักบุ้งพยายามทำเองลูกพยายามทำเองค่ะไม่ประชุมอยู่ค่ะคุยงานอยู่ลูก
ทำงานอีกแล้ว
เป็นไงบ้างหนูนาติดปัญหาอะไรคะ
ค่ะคุณครู โอเคค่ะ โอ้ยลบหมดเลย
ผักบุ้ง
อะไร
วันนี้แม่ไปเอาเอกสารที่โรงเรียนให้พี่ยังแม่อยู่ไหนอะ
ที่เดิมเลยไม่ไปไหนเลยนั่งที่เดิมไม่ขยับเลย
ทำงานทั้งวัน
อืม
อ้าวอะไรเนี่ย
อู้ ไปทางไหนแล้วเนี่ย
แม่
อะไร
ยังไม่เอาเอกสารให้ผมอีกเหรอ
ก็ทำงานยุ่งทั้งวันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไปไปไปดูแลตัวเองไป
โอ้ย ไม่จะได้เนี่ย
ผักบุ้งทำอะไรอยู่อ่ะ
เนี่ยเรียนออนไลน์อยู่เนี่ย
รู้สึกตัวร้อนๆไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
ไหนขอจับหน่อยสิ อืม
ปวดเนี่ยปวดหัว โอ้ย
โอ้ย อะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้วไปหาแม่ดีกว่าโอ้ย โอ้ยแม่ผมไม่ไหวแล้วปวดหัวมากเลย ไปส่งโรงพยาบาลหน่อยดิ แม่ผมปวดหัวไม่ได้ยินหรอครับ
อ่ะนี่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 อ่ะพารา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 ดีที่สุดแบมือมาแบมือแบมือมาพาราพารา อ่ะนี่นี่นี่พาราพาราพาราดีที่สุดแล้วพาราไปกินไปซะไป
โอ้พาราอีกแล้ว โอ้ย พาราอีกละ
Two hours later.
โอ้ย โอ้ย
พี่เด๋ทำอะไรเนี่ยตกใจหมดเลย
พี่ไม่สบาย ไม่รู้เป็นไข้หวัดอะไรหรือเปล่านะ
รีบให้แม่พาพี่ไปหาหมอด่วนเลยอาการหนักขนาดเนี้ย
โอ้ยไปหาแม่ดีกว่าโอ้ย แม่ โอ้ยไม่สบายหนาวจ้า ผมเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่า โอ้ยพาไปหาหมอหน่อยแม่ เอ้ยผมหนาว
เป็นไรอ่ะมานี่มานี่มาใกล้ๆแม่นี่มาแบมือมาแบมือมา อ่ะนี่นี่นี่อ่ะลูกพาราพาราพารากินซะนะกินยาซะไปไปไปกินยาซะ
พาราอีกแล้วเหรอแม่ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยผักบุ้
ไม่ได้สักทีขา
ง ผักบุ้ง
อะไร
โอ้ยพี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย ทำไมไปบอกแม่ให้ไปหาหมอล่ะ
ก็แม่บอกให้พี่กินยาพาราก็สองเม็ดแล้ว
โอ้โหพาลาอีกละ
ผักบุ้ง
อะไร
เราต้องเอาคืนแม่ซะหน่อยแล้ว
ทำไม
โอ้โหนี่
สุดยอดเลยพี่จัดไปเลย
ได้ผลชัวร์
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหายหายเหรอ
มา เอ้ยยังไปไปแล้วไป พี่ครับ
อ้าว
อ่ามีออเดอร์เปล่าพี่
อ๋อยังไม่มีครับน้อง
คือผมมีปัญหากับแม่หนักมากเลยพี่ ผมกับน้องก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เฮ้ยน้องใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งคิดสั้นกัน
เออไม่ใช่งั้นนะครับพี่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังพี่
อ๋อ อ๋อ
ก็แบบว่า
เฮ้ย มันจะดีเหรอน้อง พี่โดนตำรวจจับปะเนี่ย
โอ้ยช่วยหน่อยนะพี่
เออ
นะคะพี่
เอออ่ะอ่ะ พี่ก็เข้าใจแหละ งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยก็ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาต้องทำไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่กดเบอร์โทรเลยพี่เดี๋ยวผมเปิดเบอร์ก่อน
อ่าโอเค เบอร์ไหน
นี่เลยพี่ศูนย์เก้าแปด
อืม
ห้า เก้า
เบอร์นี้นะ
ใช่พี่
โอเคนะ
เอ๊ะ ใครโทรมาเนี่ยเบอร์แปลกๆ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะจากไหนคะ คุณเป็นใครคะ เรียกค่าไทย
หมื่นหนึ่งค่าตัว
หมื่นหนึ่งตอนนี้ฉันไม่มีหรอกค่ะเออเออเออแต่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  ฉันมี iPad ได้ไหมคะฉันเพิ่งซื้อมาใหม่จะซื้อมาให้ลูกฉันนะคะถ้าคุณเอาไปขายได้มากกว่าหมื่นหนึ่งแน่นอน
ฮะ
อ๋อ อ๋อ
มันต้อง อ่าเอามาเลยมาเลย
ค่ะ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 
รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวตำรวจมาแล้วกัน
เดี๋ยวรีบไปเลยค่ะค่ะ
รีบมาแล้วกัน
ค่ะค่ะค่ะ หนูนาแชมพู ค่ะ ลูกพี่โดนเรียกค่าไถ่ พี่นีพี่นี
พักงานเลยพี่ไปเลยค่ะไปเลยค่ะพี่นีเดี๋ยวเดี๋ยวงานพวกหนูเคลียร์ให้ค่ะพี่รีบไปเลยค่ะ
ไป ไปตามดีกว่าพี่ พี่ไปก่อนนะขอบใจมาก
น้อง พี่ว่าแม่น้องก็รักน้องทั้งสองคนเหมือนกันนะ เนี่ยเขาเพิ่งซื้อ iPad ใหม่ให้เราสองคนเนี่ยพอพี่เรียกไปหมื่นหนึ่งอ่ะเขาบอกให้เอา iPad ใหม่ไปเลยมันแพงกว่าหนึ่งหมื่นอีกนะ
เฮ้ยผักบุ้ง แม่ไปซื้อ iPad ให้เราเหรอ อืม
โอ้แล้ว เราบ่นมาตั้งสองวันว่าอยากได้ iPad โหแม่นี่สุดยอดจริงๆเลยพี่
เออ แล้วเราแกล้งแม่ไปแล้วสิ ไม่เป็นไรหรอก
ตามนั้นอะ
เออ
เอางั้นใช่ไหม พี่ก็น่าหนุกเหมือนกันนะ
เอ้ยมาแล้ว
บอกแล้วแม่เป็นห่วงเราสองคนรีบมาใหญ่เลย
เอ้ยแม่วิ่งก็ตลกไปกันแล้วนี่ เฮ้ยแม่มาแล้วมาแล้ว
พวกเราหัวเราะอะไรกัน
เปล่าค่ะ
ทำแบบนี้มันตลกมากหรือไงฮะ คิดว่าแม่มีเวลาว่างจะมาเล่นกับพวกเราเหรอ
ก็แม่ไม่เคยรักพวกเราเลย วัน
ไม่มีเวลาให้หนูบ้างเลยอ่ะ
วันวันเอาแต่ทำงานไม่เคยสนใจกันเลย
เออ แม่มาใช่ไหมเห็นไหมพี่บอกแล้วแม่รักเราจริงๆเชื่อพี่เถอะ ยังไงแม่ก็รักลูกตัวเองนะ งั้นพี่ไปก่อนนะหมดหน้าที่พี่ละ
พี่จะไปไปไหนพี่ พี่ไม่เอาเงินเหรอพี่
แล้วมีงานยังไงโทรเรียกพี่ด้วยนะ
ไม่เอาเงินเหรอพี่
ไปก่อนนะ
เขาไปไหนของเขาอ่ะเออ
เราสองคนอยากได้เวลามากใช่ไหม ไม่รู้หรอว่าทุกวันที่แม่ทำงานน่ะหาเงินมาให้พวกเรากินอยู่ใช้อยู่อย่างสุขสบายไง และนี่ไง iPad ที่พวกเราอยากได้ ตอนเนี้ยอยากได้เวลามากใช่ไหม งั้นก็เอาเวลาไปเดี๋ยวแม่เราเล่นกับพวกเราเต็มที่เลยงั้นก็ไม่ต้องเอา iPhone iPad เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย iPad จริงด้วยผักบุ้งเฮ้ยพี่
หนูขอหนูขอไม่เคยได้ชื่อเลย